บันทึกไทยเบฟหน้านี้ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทย จำกัด เพื่อให้การทำงานของคณะทำงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ บรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยมีหนึ่งเป้าหมายคือการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ผ่าน3กลุ่มงาน คือ การเกษตร การแปรรูป และการท่องเที่ยวโดยชุมชน ขับเคลื่อนด้วย 5 กระบวนการ ตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง จนถึงปลายทาง เพื่อสร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน จากการทำงานโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้เกิดความคืบหน้าในการขยายผลของแต่ละจังหวัด หลังจากที่ได้มีการลงพื้นที่เพื่อสำรวจปัญหา และเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ชุมชนของแต่ละจังหวัด จากที่เริ่มดำเนินงานจนถึงปัจจุบัน นับว่าเกิดผลสำเร็จไปแล้วส่วนหนึ่งในบางจังหวัด จึงได้มีการจัดประชุมของคณะกรรมการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีของแต่ละจังหวัดขึ้น
อันแรกเนี่ยนะคะอยากจะให้มีความชัดเจนนะคะว่าเราจะเดินหน้าในแต่ละจังหวัดอย่างไรนะคะมีแนวทางร่วมกัน อันที่สองเนี่ยก็อย่างที่บอกคือว่าอยากให้เขามีแรงบันดาลใจเขาจะขับเคลื่อนบริษัทเขาต่อไปได้มีแรงใจนะคะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยอยากจะสร้าง เครือข่ายนะคะของ MD ซึ่งตอนนี้เราสร้าง Line Group ขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อที่จะให้เขาแลกเปลี่ยนแล้วก็เป็นเพื่อนกัน เพราะว่างานนี้ไม่ใช่งานที่ง่ายนักนะคะต้องมีอุปสรรคมีปัญหาก็อยากจะให้เป็นแรงหนุนนะคะหนุนใจซึ่งกันและกันค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมความยั่งยืนอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน ตลอดจนส่งผลถึงการพัฒนาประเทศชาติต่อไป บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน